ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาแนะนำหนังสือเล่มโปรดนะคะ ว่าอ่านเล่มไหนแล้วชอบมาก อ่านแล้วรู้สึกปลุกใจ ได้ความรู้ ปรับ mindset แล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนังสือที่พัฒนาตนเองนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำหนังสือ 4 เล่มที่อ่านแล้วชอบมากที่สุดเลยนะคะ จะมีเล่มไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันที่เล่มแรกนะคะ เล่มนี้ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ต้องเคยเจอเล่มนี้บ่อยๆกันมากนะที่ร้านหนังสือ ในเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในซีรีส์ของหนังสือพ่อรวยสอนลูกค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำเล่มที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือเล่มที่2 พ่อรวยสอนลูกเล่ม2นะคะ ที่เขียนว่าเงิน4ด้าน เส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินที่ทุกคนใฝ่ฝัน ขอบอกเลยนะคะว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยผู้แต่งเนี่ยเป็นทั้งนักธุรกิจนักลงทุน แล้วก็เป็นนักเขียนด้วย ด้วยความที่เขาเป็นนักเขียนเนี่ย ก็เลยทำให้หนังสือเล่มนี้ อ่านง่ายไหลลื่น อ่านเพลิน อ่านได้เรื่อยๆเลย เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาแบบผ่านไปเร็วนะ ตอนเราอ่านเล่มนี้แป๊บเดียวจบเล่มเลย หนังสือจะเปิดเผยความจริงให้เราได้รู้ว่าทำไมคนบางคนทำงานน้อยกว่าถึงได้เงินมากกว่า แล้วก็หนังสือเนี่ยก็จะเปิดเผยเรื่องว่าทำยังไงให้เราเนี่ยก้าวไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ มีหลายเรื่องเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้มุมมองของนักลงทุน นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ว่าเขามีวิธีการคิดอย่างไรเขาถึงประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปอ่านเล่มนี้กันนะคะ อันนี้จะเป็นเล่มที่2ค่ะ ต่อมานะคะ เล่มที่2คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น ตอนเราซื้อเล่มนี้ครั้งแรกเนี่ย เราอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจ เกี่ยวกับการลงทุน เราก็คิดแบบเฮ้ยมันน่าจะเป็นหนังสือแบบเชิงจิตวิทยาการพัฒนาตนเองเนี่ยแบบชื่อเรื่องน่าสนใจมาก เราตัดสินใจซื้อมาเลยทันที เอาล่ะ แล้ว หนังสือเล่มนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไร โอเค หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะบอกเรื่องของความลับต่างๆ ไม่ใช่ความลับ เราพูดผิด เรื่องของเคล็ดลับต่างๆ ในการทำธุรกิจนะคะ เช่น เราเนี่ยต้องรู้จักตนเอง และตนให้เราเนี่ยทำสิ่งที่ชอบ แล้วก็ตระหนักถึงพลังงานของอารมณ์และความคิด แล้วก็จงเป็นยอดนักขาย อ่ะ เราจะมาลองเปิดสักหน้าหนึ่งนะคะ หน้านี้ที่เราเคยคั่นไว้ เขาบอกว่ากฎ 5 ข้อสู่ความสำเร็จในงานขายของคุณเกลเลอร์นะคะ ก็จะเป็น 1 มั่นใจว่าขายได้แน่ 2 เป็นคนที่ไว้วางใจได้ 3 พูดให้เห็นภาพและสร้างอารมณ์ร่วม 4 รู้เรื่องตัวสินค้าและบริการอย่างทะลุปรุโปร่ง 5 มีเทคนิคปิดการขาย หรือว่าการทำสัญญา ซึ่งตอนเราซื้อเห็นแต่ปกเราไม่รู้นะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ แต่พออ่านมาแบบเฮ้ยว้าว ว้าวเลย แบบเอ้า เป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบ เรื่องเงินทองเรื่องการทำธุรกิจเรื่องการขายว่าทำยังไงเนี่ยถึงสามารถจูงใจคนให้มาซื้อได้ จะ บอกเรื่องเคล็ดลับต่างๆว่าสิ่งที่เราควรทำนะคะแล้วคุณฮอนดะเคนเนี่ยที่เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ย จะเล่าหนังสือเล่มนี้ออกมาเป็นแนวการ เล่าเรื่องก็จะอ่านเพลินแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอยากพัฒนาตนเองเลยค่ะ ต่อมาเล่มที่3กันแล้วนะคะเล่มนี้บอกเลยว่าเราเนี่ยชอบมากมากมากๆโอเคเล่มนี้ เชื่อว่าหลายคนก็เคยเห็นนะคะเล่มนี้นะคะตีพิมพ์หลายรอบมากๆเป็นหนังสือที่ขายดีในร้านหนังสือนะคะโอเคเล่มนี้ชื่อว่า Money 101 เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุขขอบอกเลยนะคะส่วนตัวว่าเราชอบนักเขียนคนนี้มาก ก็คือคุณจักรพงษ์เมธพันธ์นะคะหรือว่าโค้ชหนุ่ม The Money Coach เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะคะซึ่ง คุณ จักรพงษ์เนี่ยก็จะดังมากๆเรารู้จักครั้งแรกใน YouTube คราวนี้ว่าเราติดตาม YouTube ใช่ปะแล้วก็ติดตามเพจเนี้ยเราก็รู้สึกว่า ชอบจนไปหาหนังสือมาอ่านก็เลยว่า โค้ชหนุ่มเนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้นะโอเคหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ย อ่านมากๆเรียกว่าแทบจะเป็นหนังสือเล่มแรกเลยนะคะที่ปูพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองใช้ภาษาที่เข้าใจมากง่ายมากๆแล้วก็ ที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากภาพสีทั้งเล่มมีอินโฟกราฟิกมีรูปภาพประกอบที่ทำให้แบบน่าสนใจอ่ะนึกออกปะเราอ่ะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือแบบเป็นสีมาก โอเคแล้วเล่มนี้มีอะไรบ้าง ก็จะให้หลายอย่างแก่เรานะเช่นความรู้พื้นฐานทางการเงินเราใช้ภาษาที่แบบอ่านปุ๊บเข้าใจปั๊บนึกภาพตามออกแบบพอเราอ่านใช่ไหมมันก็จะมาเป็นภาพเลยว่าเราควรปฏิบัติตัวแบบนี้นะทำแบบนี้นะแล้วก็จะบอกเรื่องของแนวคิดวิธีการจัดการเงินส่วนบุคคล แล้วก็การจัดทำงบการเงินการวางแผนการจัดภาษีซึ่ง เล่มนี้เราอยากให้ทุกคนอ่านเลยยิ่งอ่านไวยิ่งดีเรามาอ่านตอนมหาลัยเรายังแบบ รู้สึกแบบตัวเองอะโชคดีเลยที่แบบ อ่านก่อนที่เราจะไปเริ่มทำงานยังไงก็ได้ใช้เล่มนี้ในชีวิตประจำวันแน่ๆค่ะ มาเล่มสุดท้ายนะคะเล่มที่4ที่อยากจะแนะนำในคลิปนี้นะคะคือถอดรหัสลับสมองเงินล้านเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่ขายดีทั่วโลกเลยค่ะเล่มนี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นเล่มโปรดของใครหลายๆคน คือเล่มนี้จะแกะรอยวิธีคิดของคนรวยว่าเขาเนี่ยมีวิธีการหาเงินอย่างไร แล้วใช้เงินเท่าไหร่ถึง มีเงินเป็นล้าน โอเค ขอบอกก่อนว่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะพูดตรงมาก ตรงแบบบางอย่างเนี่ยก็แบบเฮ้ยกระแทกใจเราสุดๆ นึกออกไหม เขาก็จะแบ่งวิธีคิดเป็นวิธีคิดของคนรวย วิธีกับวิธีคิดของคนธรรมดา ซึ่งในหนังสือเนี่ยบางทีเขาก็จะเรียกว่าคนธรรมดาคือคนจน ซึ่งเราเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นคนร่ำรวยเลย บางสิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกเนี่ยก็เป็นความจริง นึกออกปะเป็นสิ่งที่ เราเองก็คิดแบบนี้เหมือนกัน เลยทำให้การที่เราอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย จะช่วยปรับความคิดเรา ปรับ mindset ของเรามากๆ เรียกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นไม่ว่ายังไงเราก็ต้องอ่านซ้ำแน่ๆ เรียกว่าขึ้นหิ้งเลย โอเค มายกตัวอย่างกันว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ1เช่น อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะ ว่ามีอะไรบ้างจริงหนังสือก็จะมีหลายหัวข้อมากๆ เช่นคนรวยเชื่อว่าฉันกุมชะตาชีวิตของตนเอง คนธรรมดาเชื่อว่าฉันถูกลิขิตให้เป็นแบบนี้ ต่อมานะคะ คนรวยทุ่มเทเพื่อความรวย คนธรรมดาแค่อยากรวย ซึ่งบางครั้งเราก็เป็นเหมือนกัน แบบ เราอยากรวยแต่เราไม่คิดจะทำอะไรเลย ซึ่งตอนเราอ่านหนังสือเล่มนี้ก็แบบ เฮ้ย มันกระแทกใจมันเจ็บจัง แล้วก็มีคนรวยมุ่งความสนใจไปที่โอกาส คนธรรมดามุ่งความสนใจไปที่อุปสรรค คนรวยมุ่งไปข้างหน้าแม้จะหวาดกลัว คนธรรมดาปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งตนเอง เห็นไหม แต่ละหัวข้อ อันนี้เราไม่ได้บอก ไม่ได้เล่าทุกหัวข้ออะ เอามาแค่บางหัวข้อ แต่บอกว่ามันจี๊ด มันจี๊ด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยแบบอ่านปุ๊บเกิดไฟลุกโหม อยากจะพัฒนาตนเองปลุกใจเป็นอย่างมาก เป็นหนังสือที่เปรียบเทียบความคิดระหว่างความคิดของคนรวยและความคิดของคนจน ก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้ ก็ทำให้เรารู้นะว่า คนรวยเขาคิดกันแบบนี้นี่น่ะ แนะนำนะคะ เล่มนี้ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอจบการแนะนำหนังสือเล่มโปรดทั้ง4เล่มไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการอ่านหนังสือค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ